ผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยหรือว่าขึ้นช้ามากๆ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ทั้งๆที่เราก็ทำคลิปลงอย่างสม่ำเสมอไม่เคยขาดเลย จริงๆคำตอบของเรื่องนี้นะครับ มันมีอยู่ในช่องของทุกๆคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูกันนะครับ ก็คือสถิติหลังบ้านของ YouTube หรือว่า YouTube Analytics นั่นเอง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์กับช่องตัวเอง และนำเทคนิคเหล่านี้ไปแก้ไขปัญหาช่องตัวเองได้อย่างตรงจุดแน่นอนครับ เพราะว่าข้อมูลสถิติตรงนี้มันไม่โกหกเราแน่นอน อันนี้คือข้อมูลสถิติผู้ชมของเรานะครับ วิธีการเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ YouTube Studio แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ข้อมูลวิเคราะห์ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Analytics นะ จากนั้นก็ให้เรามาเลือกแท็บตรงผู้ชมนี้นะฮะ เราก็จะเจอรายงานตัวนี้ รายงานตัวนี้มันสามารถบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ มันบอกได้หลายอย่างนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะเอาเฉพาะเรื่องของผู้ติดตามไม่ขึ้นแล้วกันนะ คุณลองไปดูสถิติตัวนี้นะฮะ มาดูด้วยกัน อ่า ไอ้เส้น โอ้ย ไอ้เส้นสีม่วงนะครับ มันคือผู้ชมที่กลับมา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น อ่า returning viewer ส่วนเส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือผู้ชมใหม่ หรือว่า new viewer นั่นเองนะครับ อันนี้ของช่องผมเนี่ย เส้นสีฟ้ากับเส้นสีม่วงเนี่ย เส้นสีฟ้ามันอยู่สูงกว่าเส้นสีม่วง แสดงว่าช่องของผมเนี่ยมีผู้ชมใหม่เข้ามาเป็นจำนวนมาก มากกว่าผู้ชมที่กลับมาถูกไหมครับ เพราะว่าเส้นสีม่วงมันอยู่ต่ำกว่า ทีนี้ช่องของผมเนี่ยเนื่องจากระยะห่างของเส้นสีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยมันห่างกันมาก พอเอาเมาส์ไปจิ้มที่เส้นอ่ะมันก็จะบอกวันนะ อันนี้เป็นวันวันพุธวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ชมที่กลับมานะครับอ่าอันนี้ ห้าร้อยหกสิบหก ส่วนผู้ชมใหม่เนี่ยเข้ามาถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มากกว่ากันแบบสามเท่าเลย เห็นไหมฮะ นั่นแปลว่าช่องของผมเนี่ยตอนนี้มีแต่ผู้ชมใหม่ แต่ผู้ชมที่กลับมาเนี่ยน้อยมาก นั่นเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปอย่างต่อเนื่องครับ อาจจะสังเกตว่าถ้าช่วงไหนเนี่ยมันมีคลิปลงมันจะมีนี่บอกเห็นไหมนี่ไอตัวเนี่ยไอตัวเลขสองเนี่ยฮะเลขสองตรงนี้มันหมายถึงว่ามีสองคลิปที่ลงในวันนั้น พอมาไปจิ้มปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าวิดีโออันไหนบ้างที่เราลงไป อันนี้ผมลงไปสองคลิปนะครับ เป็นวิดีโอที่ลองทำเรื่อง Affiliate ดูนะครับ อันนี้แค่ลองทำนะ เอ้ยแต่ก็มีคนสั่งซื้อมาเหมือนกันนะครับ <laughs> ทีนี้ผมห่างหายจากการลงคลิปไปเนี่ยฮะ ถ้าเผื่อว่าการลงคลิปอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันควรจะมีไอ้ไอ้ก้อนแบบเนี้ยเรียงเรียงกันนะครับ แต่เนี่ยเห็นไหมตั้งแต่เนี่ยสิบสี่ธันวาตรงเนี้ย สิบ จนถึง สิบสาม มกราคือเป็นเดือนอ่ะ ก็คือไม่ได้ลงคลิปเลย อ่า เนื่องจากว่า ผม ไปทำงานเป็นที่ปรึกษาการตลาดให้ สองสาม บริษัทนะครับ ดังนั้นเลย <laughs> ไม่มีเวลามาลงคลิปเลย แต่ว่าตอนนี้ใช้ เอ ไอ ช่วยในการที่จะช่วยทำเรื่องเกี่ยวกับที่ปรึกษาก็เลยสามารถที่จะมีเวลากลับมาทำช่องได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ นั่นแหละ อันนี้คือสาเหตุนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ย ไอ้กราฟสองกราฟเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับ ดีที่สุดก็คือมันควรจะไม่ห่างกันมาก มันควรจะขี่ขี่กันเป็นคู่ขนาน อ่า เส้นมันควรจะติดติดกันอะ ก็คือมีผู้ชมเข้ามาใหม่ด้วย แล้วก็มีผู้ชมที่กลับมาในระดับที่ใกล้เคียงกัน คือไม่ห่างกันแบบ เห็นไหม อันนี้คือวันที่เท่าไหร่ อันนี้คือวันที่ อ้าว อันนี้คือวันที่ สิบสอง อุ้ย สิบสอง กุมภาพันธ์เห็นไหมครับ ผู้ชมที่กลับมาเนี่ย ห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าผู้ชมใหม่เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก อันนี้เกือบสี่เท่าเลยนะ ถ้าเผื่อว่าผมลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ หรือว่าผู้ชมที่กลับมากับผู้ชมใหม่เนี่ย มันคงจะมีสัดส่วนที่ใกล้ๆกันไม่ห่างกันมาก ทีนี้ถ้าช่องของใครเป็นเหมือนผมนะครับ แสดงว่าคุณลงคลิปไม่สม่ำเสมอ หรือถ้าคุณลงคลิปสม่ำเสมอแล้ว แต่กราฟยังเป็นแบบนี้อยู่ นั่นแปลว่าคอนเทนต์ของคุณน่ะ เอาคนดูไม่อยู่ครับ <laughs> หมายถึงว่าดึงคนดูให้ดูไว้ไม่นาน เพราะว่าไอ้กราฟเส้นสีฟ้าเนี่ยหมายถึงผู้ชมใหม่ ผู้ชมใหม่เนี่ยเราควรที่จะทำให้เขา ติดตามเราด้วยถูกไหมครับ แต่พอเส้นสีฟ้า มันห่างจากเส้นสีม่วงมากอ่ะ นั่นหมายถึงว่าต่อให้คุณลงคลิปถี่ๆลงทุกวันลงบ่อยๆ แต่คอนเทนต์คุณไม่มีคุณภาพ คุณดึงคนให้ดูคุณยาวๆไม่ได้นะครับ เขาก็เลยเออไม่ไม่อินถึงขนาดอยากจะกดติดตามช่องเรา อันนี้คือหนึ่งในสาเหตุของการที่ผู้ติดตามไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าเผื่อว่าเป็นกรณีผมเนี่ยถือว่าถือว่ายังโชคดีนะครับ เพราะว่า เออของผมเนี่ยลงไม่ได้ลงคลิปเลยอ่ะต่อไปก็ต้องลงคลิปบ่อยๆ เพื่อจะให้กราฟเนี่ยให้มันกลับมาเหมือนเดิม แต่สำหรับใครที่ลงคลิปบ่อยๆแล้ว แล้วกราฟเป็นแบบนี้ ให้คุณลองไป ดูซิว่าในช่องของคุณน่ะ คุณทำคลิปจับฉ่ายหรือเปล่า จับฉ่ายหมายถึงทำหลากหลายแนวมากเลย แบบวันนี้นึกจะทำอะไรก็ทำ พรุ่งนี้จะทำอะไรก็ทำ ไม่มีแนวทางช่องที่ชัดเจน ดังนั้นผู้ติดตามที่เขาเข้ามาปุ๊บเนี่ย นอกจากคอนเทนต์คุณจะไม่มีคุณภาพแล้ว ดึงคนดูไม่อยู่ คุณยังมีคอนเทนต์หลากหลายเหลือเกินนะครับ คนที่ติดตามคุณมาจากเรื่องนี้ เอ้ย คุณ คนที่เห็นคลิปคุณแล้วเข้ามาดูอ่ะ เป็นผู้ชมใหม่สีฟ้าเนี่ย เขามาดูคลิปนี้ แต่เขาอาจจะไม่ได้ชอบคลิปอื่นๆในช่องคุณ ดังนั้นเขาก็ไม่อยากจะติดตามถูกไหมฮะ อันนี้คือหนึ่งในสาเหตุนะครับ ลองกลับไปดูว่าช่องของคุณเป็นแบบไหน ทีนี้อีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเผื่อว่าช่องของคุณน่ะ เส้นสีม่วงเนี่ยอยู่สูงกว่าเส้นสีฟ้านะครับ นั่นแปลว่าคอนเทนต์คุณน่ะมีคุณภาพ แล้วก็ช่องคุณมีแนวทางที่ชัดเจน และคุณลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ผู้ติดตามเนี่ยติดตามที่จะดูคุณอยู่ตลอดเลย หรือคุณอาจจะกำหนดเวลาลงคลิป แล้วก็ทำตามที่กำหนดได้อย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลายาวนาน อันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ เส้นสีม่วงอยู่สูงกว่าเส้นสีฟ้าดีไหม ดี แต่ว่าก็เหมือนเดิมคืออย่าให้มันห่างกันมากนัก ถ้ามันห่างกันมากนักเนี่ยนั่นหมายความว่า คอนเทนต์ที่คุณทำอยู่เนี่ยเข้าถึงคนน้อยนะครับ อาจจะเป็นคอนเทนต์แบบว่า niche มากๆ เฉพาะกลุ่มจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องไปทำคือ คุณจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนคอนเทนต์คุณบ้างนะครับ ในการทำให้ ในบางคลิปเนี่ยทำให้มัน mass อย่างเช่นช่องคุณอาจจะเป็นช่องที่ทำเรื่องเฉพาะ เรื่องวิชาการ หรือว่าเรื่องอะไรที่มันยากๆนะครับ ที่มีกลุ่มคนดูแค่ แค่บางกลุ่มอ่ะที่เขาสามารถจะดูแล้วเข้าใจอ่ะ <laughs> ดังนั้นคุณควรที่จะสร้างคลิปนะฮะ หรือว่าทำคอนเทนต์ที่มัน ให้คนที่ไม่รู้เรื่อง สมมติผมไม่รู้เรื่องนั้นน่ะ วิชาการเนี่ยทำให้ผมอ่ะดูแล้วรู้เรื่อง อย่างเช่น เรื่องที่มันง่ายๆนะครับ เรื่องที่มือใหม่ มือใหม่ วิศวกรรมไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ย อ่า แล้วก็ทำทำคลิปไม่จำเป็นที่จะต้องทำเรื่องยากๆเสมอนะครับ ถ้าอยากจะให้เส้นสีฟ้าเนี่ยมันสูงขึ้น คือมีผู้ชมใหม่ๆมา ไม่งั้นอ่ะกลุ่มคนที่ดูอ่ะก็จะเป็นกลุ่มเดิมกลุ่มเดิม แล้วก็ผู้ติดตามก็จะขึ้นช้านะครับ เนื่องจากคุณไม่มีคลิปวิดีโออะไรที่ให้ YouTube เข้าไปนำเสนอให้มันให้มันแมสบ้างนะครับ ก็พยายามที่จะทำคลิปอ่าอย่างเช่นอ่าคุณอาจจะสอนภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ยอ่ากลุ่มคนดูเฉพาะใช่ไหมอ่าคุณอาจจะอ่ากลุ่มเป้าหมายคุณอ่ะอาจจะเป็นการสอนนักศึกษาปริญญาเอกเงี้ยหรือว่าคนคนที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยที่เฉพาะเฉพาะอ่ะดังนั้นคุณควรที่จะทำคลิปที่แบบมือใหม่อ่าอยากพูดฝรั่งเศส อะไรแบบเนี้ยหรือคนที่ไม่มีความรู้อย่างผมเนี่ยเอออยากจะพูดฝรั่งเศสได้ ภายในคลิปเดียวอย่างเงี้ยเออแต่ว่า มันอาจจะเป็นไปไม่ได้อะว่าจะพูดคล่องในคลิปเดียวใช่ไหมแต่ว่าคุณอาจจะเอาอะไรที่มันง่ายๆในการที่จะทำให้คลิปหนึ่งคลิปเนี่ยเขาสามารถที่จะพูดภาษาฝรั่งเศสได้ในบางคำอะไรแบบเนี้ยแล้วคนดูอ่ะเขาจะรู้สึกภูมิใจด้วยครับว่ามือใหม่อย่างเขาอ่ะเออสามารถที่จะเข้าใจภาษาฝรั่งเศสได้อาจจะเป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าเออเขาเข้าใจนะเออโดยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคอนเทนต์ยากเสมอไปผมสรุปให้อีกทีหนึ่งสั้นๆนะครับคือถ้าช่องของใครเนี่ยกราฟสีฟ้านะครับกับกราฟสีม่วงเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากโดยกราฟสีฟ้าอยู่ด้านบนนะอยู่ห่างกันมากเลยนั่นแปลว่าช่องของคุณน่ะ สามารถดึงคนใหม่เข้ามาได้เยอะนะครับแต่คนใหม่เหล่านั้นน่ะไม่ติดตามคุณเลยอ่ะไม่ไม่แปลงสภาพมากลายเป็นผู้ชมที่กลับมาแปลงเป็นสีม่วงเลยอ่ะ เออนั่นแปลว่าเขาดูแล้วเขาก็ไปนะครับเขาดูแล้วเขาก็ไปอ่าดูแล้วไม่อินถึงขนาดกดติดตามจึงเป็นที่มาของเส้นมันห่างกันแต่ถ้าช่องใครนะครับเส้นสีม่วงเนี่ยอยู่สูงกว่าเส้นสีฟ้านะครับคุณมาถูกทางแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอย่าให้มันห่างกันมากถ้าเผื่อว่าเส้นสีม่วงมันอยู่ห่างกับเส้นสีฟ้าไม่มีผู้ชมใหม่เข้ามาเลยผู้ติดตามมันก็ขึ้นยาก เออเพราะคุณทำคอนเทนต์ที่ยากเกินไปหรือว่า niche ดูกันเฉพาะกลุ่มเท่านั้นเองนะครับกราฟสองเส้นเนี่ยเส้นสีฟ้ากับเส้นสีม่วงเนี่ยไม่ว่าเส้นไหนมันจะอยู่บนอยู่ล่างเนี่ย ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าสีม่วงอยู่บนเนี่ยมันจะดีกว่าเนื่องจากคุณสามารถที่จะมี เอฟ ซี ที่มีคุณภาพติดตามดูคุณเยอะมากมายนะครับลงคลิปอะไรไปเนี่ยดูตลอดเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้าเส้นสีฟ้าอยู่ด้านบนสีม่วงจะไม่ดีเสมอไปนะครับมันก็มีเหตุผลอย่างเช่นช่องของผมเนี่ยเป็นช่องที่ให้ความรู้ถูกไหมช่องแก้ปัญหาหรือว่าช่องใครที่ทำเกี่ยวกับแนวแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเส้นสีฟ้าอยู่ด้านบนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่า สมมุติว่าคนมีปัญหาเขาอยากจะสร้างช่อง YouTube เนี่ยเขามาดูคลิปผมสร้างช่อง YouTube เสร็จเขาก็ไปก็เป็นไปได้ถูกไหมเออว่ามันสำเร็จแล้วนี่อ่าหรือว่าใครที่ทำช่องแนวแบบซ่อมตู้เย็นสอนซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นเนี่ยเขามีปัญหาตู้เย็นเขาเสียเขาอยากซ่อมด้วยตัวเองเขามาดูคลิปคุณซ่อมเสร็จเขาก็ไปอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับที่เส้นสีฟ้าผู้ชมใหม่เนี่ย จะเยอะแต่ว่าไม่ติดตามแต่ไม่ใช่ว่าคอนเทนต์เราไม่มีคุณภาพพยายามให้สองเส้นเนี่ยมันขี่ๆกันไว้นะครับมันจะเป็นหลักฐานแสดงว่าช่องของคุณเนี่ยมีคุณภาพนะครับโอเคก็ไปดูช่องของตัวเองนะครับแล้วก็นำเทคนิคการวิเคราะห์นี้ลองไปวิเคราะห์ช่องตัวเองดูแล้วก็หาทางแก้ไขนะครับสถิติ Analytics ตรงเนี้ยมันไม่โกหกเราแน่นอนอ่าถ้าคุณวิเคราะห์ตรงนี้เป็นและคุณไปแก้ไขปัญหามันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดแน่นอนไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับเหนื่อย <laughs> ยังไงฝากหนังสือด้วยนะครับผมออกมาเล่มที่สองแล้วนะเล่มที่สองนี่ชื่อว่า Create Content แบบนี้ถึงสร้างเงินล้านจาก YouTube หนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นการตกผลึกมาจากประสบการณ์แล้วก็จากการสอนลูกศิษย์มา มากมายหลายร้อยคนนะครับจนมีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จช่องล้านซับก็มีช่องแสนซับก็มีนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างของลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จในหนังสือด้วยหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่จะสอนคุณให้วิเคราะห์ช่องตัวเองเป็นให้ดูสถิติหลังบ้านเป็นนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องทำช่อง YouTube แบบโยนหินถามทางอีกต่อไปยอดวิวน้อยเป็นเพราะอะไรผู้ติดตามน้อยเป็นเพราะอะไรไม่รู้เลยลองเปลี่ยนคอนเทนต์ซิลองเปลี่ยนคลิปซิลองทำอย่างนี้ลองไปอยู่นั่นก็ โยนหินถามทางไปเรื่อย แต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ มันจะช่วยให้คุณวิเคราะห์ช่องตัวเองได้ วิเคราะห์คลิปตัวเองได้ จะได้รู้ว่าคลิปเนี้ยที่ ยอดวิวน้อยเป็นเพราะอะไร คลิปที่ยอดวิวเยอะเยอะเป็นเพราะอะไรนะฮะ หนังสือเล่มนี้จะเป็นคัมภีร์ที่สำคัญ เพราะว่าการทำช่อง YouTube สมัยนี้นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าเผื่อว่าคุณดูสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นนะครับ คุณจะคลำทางหานานมากๆ แล้วก็เหนื่อยมากๆ บางทีอาจจะไม่เจอทางตัวเอง อาจจะท้อไปซะก่อนนะครับ ด้วยยอดวิวยอดผู้ติดตามที่มันไม่ขึ้นนะ ดังนั้นถ้าเผื่อว่าคุณทำช่อง YouTube ไปแล้ววิเคราะห์เป็นนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่กดคลิกที่ผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากสั่งหนังสือแล้วก็มีลายเซ็นผมด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาที่เพจ Beeyond Channel ได้เลยนะครับ ก็ยินดีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะส่งให้เนาะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ